สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง FC ซีโต้ป้าเป็นอีกแล้วนะคะ เย้ วันนี้นะคะก็จะมา เอ้ยไม่ได้มาเอานะคะวันนี้ก็จะมาแบบใช้ชีวิตคนเดียวกันนะคะ คือถ้าไม่มีเพื่อนมาเล่นด้วยนะคะ เราจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะคะ อันนี้คือเราไม่มีเพื่อนเล่นนะคะถามว่าไม่ไปโรงเรียนเราเป็นไข้นะคะ ดูจากเสียงก็รู้เลยนะว่าเป็นไข้หรือเป็นหวัดเราเป็นหวัดขอโทษนะคะขอโทษทีนะคะ เราเป็นหวัดนะคะ ก็เลย ไม่ได้อันนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้ไปโรงเรียนเราเป็นหวัดค่ะเพื่อนเราก็ไปโรงเรียนกันหมดเราก็ต้องมาเล่น Roblox คนเดียวนะคะ อันนี้น่าจะประมาณอันนี้เที่ยงกว่าแล้วนะทุกคนเพื่อนอาจจะกินข้าวแล้วก็ได้นะ วันพฤหัสวันไหว้ครูนะคะ บางคนนะคะ ก็ไหว้ครูวันพฤหัส ที่ผ่านไปนะคะ หรือบางคนเขาก็ไหว้พฤหัสที่จะถึงเร็วๆนี้นะคะแต่ของเราจะไหว้ครูวันพฤหัสที่จะถึงเร็วๆนี้นะคะทุกคน ใช่ใช่ทำไมไม่รู้นะคะ เราก็ต้องเราน่าจะทันก่อนไปนะคะทุกคนก่อนหายเนาะน่าจะทันเพราะว่ามันมีเวลาให้เราอีก1 วันเนาะโอเคเราไปเริ่มดูกันเลยไปค่ะ อันดับแรกเราต้องเอารถมาก่อนนะคะทุกคนอุ้ยไม่ใช่รถคันนี้ คนละคันกันแล้ว รถที่มันเท่ๆหน่อยแล้ววันเท่ๆ นี่เขาจะมาชนเราเขาจะมาชนเรา นี่คันนี้ค่ะสาวขี่ฟีโน่แดงนะคะที่ไปจ้าไม่ใช่เราไม่ใช่สายเติมทุกคนเราเป็นสายฟรี เราเติมเราไม่มีตังค์เติมนะคะว่าจะเก็บตังค์เติมแต่ก็ไม่อยากเก็บแล้วกันทำไมผิดหลังไปเนี่ย เพราะว่าเราขี้เกียจเติมไม่ได้ขี้เกียจคืออยากเติมอยู่อยากเติมแต่แค่อยากเสียตังค์เปล่าๆนะคะทุกคน หาในแมปโมเฮเว่นก็แค่นี้มันก็อันนี้แหละ อาจจะได้ยินเสียงเรามีน้ำมูกไหลเราอาจจะมีความแบบสูดขี้มูกหน่อยๆนะคะ พวกแรงไม่น่าเกลียด เราไปสร้างอีกข้างบนอีกอุ้ยสรุปข้างบนเขาสร้างแล้วนี่ว่าจะเข้าไปสร้างหน่อย ก็ช่างเดียววะคิดดู เอาเราสร้างตรงนี้ก็ได้นะทุกคน เอาบ้านหลังที่สองเอาบ้านหลังที่สองค่ะหนึ่งตรงนี้ กดติ๊กถูก แล้วก็เอารถเข้าไปตรงจอดตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็ล็อกกุญแจด้วย เดี๋ยวมันจะมีอันนี้มันจะมีโจรนะคะบางที รถเรานะคะแล้วก็เปลี่ยนสีบ้านด้วยดีกว่าเปลี่ยนสีบ้านด้วยเป็นสีดำเนาะ โอเคปิดม่านด้วยปิดม่าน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  โอเคแล้วก็ล็อกประตูใครมาอีกทุกคนใครคนใคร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 อะสายเติมเหรอ สายเติมมาดิแม่ไม่ต้องสนใจเขาหรอกแล้วเราจะขึ้นไปอาบน้ำก็ไปแต่งบ้านก่อนสิ ไปแต่งบ้านก่อนนะคะทุกคนแต่งห้องแต่งห้องขอโทษด้วยนะพูดผิดนิดเดียวนิดเดียวเองเป็นนิดเดียวแต่งห้องนะคะทุกคน อันนี้อะไรอะสระว่ายน้ำ อ๋อไม่ใช่สระว่ายน้ำทุกคนมันจะเป็นอะ อันนี้เอาไว้สำหรับเด็กเล็กน้อยๆตะปุตะมิ เราก็จะมาตกแต่งด้วยเครื่องประดับแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นอันนี้ฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงกระดิกแมว ไอ้น้องน้องแต่งด้วยนะคะ อันนี้ขอเป็นสีชมพูเพราะว่าสีดำไม่มีเลย ถามว่าเราชอบสีอะไรเราชอบสีชมพูค่ะแต่ถ้าจะแต่ง ในแมป Brookhaven ก็ เป็นสีดำมากกว่านะ ใช่ ขอให้ไม่มีคนมาปล้นบ้านเราก็แค่นั้นเองเพราะว่ากลัวที่สุดแล้วอะคนปล้น ปิดไฟสิ ปิดไม่ได้ อ๋ออันนี้อยู่โอ้ยตกใจ ขอเปลี่ยนสีน้ำเป็นสีบลูเป็นม่วงนะคะ สีอะสดใสดี เราไปอาบน้ำก่อนดีกว่าค่ะทุกคน ห้องอาบน้ำโอ้ยห้องน้ำอยู่นี่ ค่อยมาแช่อ่างสักสิแม่ไม่ ตึ๊บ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 เข้าไปอาบน้ำกันหน่อยแป๊บนึงแปรงฟันกันหน่อยแปรงฟันใครเข้ามานี่ ชวบกับชี แล้วก็มาหวีผม ยังไม่ได้หวี ไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวถ้าอาบน้ำเสร็จแล้วจะมาถ่ายอีกนะ อาบน้ำเสร็จแล้วหวีผมก่อนดีกว่า นี่หวีผมชุบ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 โอเคหวีผมเสร็จแล้วเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนอันนี้ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเรา <laughs> เลือกเสื้อผ้าก่อนเลือกชุดนอนก่อนจะใส่ชุดไหนดีตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโอ๊ยเลือกได้แล้วเอาตอนนี้แหละดีสุดแล้วงั้นลงไปกินข้าวเลยก็แล้วกัน ลงไปกินข้าวเลยก็แล้วกัน วันนี้มีอะไรกินบ้างนะ โห ก็มีอยู่สัก 2-3 อย่างอยู่นะ น่าจะมีประมาณ 2-3 อย่างอยู่งั้นเราออกไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนก็แล้วกัน จะไปซื้อของเพิ่มตู้เย็นมันจะของมันจะนี่ ไปเลยไป วันแหวนค่ะวันแหวน โอ้ วันแหวนอู้สาวคิดว่าแดง คือมันเลิกเห็นไปแล้วแหละ ฮะ ฮะเพลงอะไรเพลงอะไรนี่ what อุ้ยเพลงเอ้ยไม่ใช่เพลงแบบโอ้โคตรหลอนอะไม่ได้หลอนขนาดนั้นแต่มันหลอนหูหลอนตา <coughs> อาจจะมีการไอซ์เล็กไป นะ พิซซ่าซื้อมาให้หมดเลยมีตังค์เยอะเรามีตังค์เยอะ <laughs> ใครมาเปิดไว้นี่ไม่ปิดเลยเราไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมเราเอาน้ำไม่ได้เห็นไหมเรากดแล้วนี่ก็เรากดแล้วนะมันยังไม่ได้น้ำสักทีเลยอ่ะ มันลายได้ตัวมิว โอ้โหได้แค่มิวอ่ะมิวกับ น้ำพวกพยัง แล้วก็เป๊ปซี่ไม่ใช่เป๊ปซี่โค้กอุ้ยมีช็อกโกแลตด้วยช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต ใจตั้งใจตั้งใจตั้ง ชื่อตาเสียตาเสีย ได้ของแล้วงั้นเรากลับบ้านเลยแล้วกันอุ้ยเช้าแล้วเหรอเนี่ยอ้าวเร็วจังเลยเอาดีๆทุกคนโคตรเร็วอ่ะ อ้าว อ้าว ทำไมเราไปไม่ได้ เฮ้ยบั๊กปะเนี่ยบั๊กอ่ะเปล่า บั๊กไหม ไม่ได้บั๊กนะคะทุกคน แต่มันแค่นี้เฉย กลับบ้านเลยก็แล้วกันจะไป <laughs> กินข้าวแล้วก็ค่อยไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ ก็คือเช้าแล้วไงเออ เช้าไง ไปเอาของไปอันนี้หน่อย จุ๊บจุ๊บ ของใช้ของใช้ของใช้ ใช้ให้หมดเลย อยากได้ก็ปิดตู้เย็น ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแหละเปิดม่านได้เปิดม่าน ไม่ต้องกินข้าวหรอกไม่กินหรอกเฮ้ยเช้าแล้วไม่ต้องกินหรอก ไม่หิวเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วงั้นเราออกไปเดินเล่นเลยก็แล้วกัน ออกไปเดินเล่นเลยไม่มีอะไรทำ ทุกคนอยู่คนเดียวก็เป็นอย่างนี้คนไม่มีอะไรทำก็หาเดินเล่นไปหาเลาะหาอะไรนี่แหละ คนไทยก็ยิ่งไม่มีมีแต่คนอังกฤษที่ดู ถ้าเราไม่เข้าตามคนไทยถ้าเราเข้าตามคนไทยก็จะเจอคนไทยถ้าเราเข้าตามคนอังกฤษก็จะเจอคนอังกฤษหรือเปล่าหรือเราไม่เข้าตามคนแบบที่เขาไม่แบบ Brookhaven อะไรเราก็แบบเจอแต่คนอังกฤษเห็นไหมอันนี้คือเขาพิมพ์อันนี้คือคนอังกฤษพิมพ์ก็เป็นภาษาอังกฤษอันนี้ ก็เลยพูดอังกฤษไม่ค่อยเป็นนะคะแล้วก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษก็เลยไม่อยากพูดด้วยนะคะทุกคนก็เลยเล่นกับตัวเองแบบนี้อะไรอะจีบกันเหรออะไรอะอะไรอยากเสือกอะ อุ๊ยอย่าบอกนะว่าจีบกันเหรอ กิมีนะโดราโกดีเดกาสีบายดาโบเล อะไรวะ อุ๊ยอย่าบอกว่าจีบกันอยู่อะแม่บอกอุ๊ยอุ๊ยพี่มีแต่ตัวมากเลยอะดูดิผมก็เหมือนกันเลยนะสองคนเนี้ยหรือเปล่าเราจะเพื่อนกันแต่ก็จะเป็นแฟนกันอยู่แล้วอาจจะใช่ก็ได้เอาเถอะเราไม่ยุ่งก็ได้ เราไม่ยุ่งนะเราไม่ยุ่งให้เขาจีบให้เขามีความรักกันต่อไปเถอะเอ้ยสงสารคนโสด สงสารคนโสดแบบเรา ก็ที่จริงก็โสดอยู่นะแต่ก็ไม่อยากเปิดใจอ่ะ อุ๊ยเราลืมไปเรามีตัว skin ผู้ชายอยู่แล้วเราจะไปทำแบบตัว skin ผู้ชายอะไรก็ได้นะ ตัว skin ผู้ชายของเราเหมือนคล้ายๆกับตัวแรกของเราเลยจะเป็นผู้หญิงใส่เสื้อแบบนี้จากที่อาจจะไอ้หัวกระโดดไปปีเลย ก็คล้ายๆกันนะคะทุกคน What ก็จะประมาณนี้ ใครอยากให้เราทำตัวใครอยากให้เราสอนทำตัว skin ผู้ชายแบบนี้เท่ๆแบบนี้ก็คอมเมนต์ได้เลยนะเราสามารถทำให้ได้เลยนะเรามีวิธีทำบางคนเขาอาจจะไม่รู้สำหรับ คนที่ยังไม่รู้นะใครที่รู้แล้วก็ ไม่เป็นไรค่ะ กลับบ้านดีกว่าไม่มีอะไรทำอีกแล้วมาก เรามีตัว skin แบบหลายคนเลยนี่อย่างเช่นรายนี้ก็จะเป็น จะเป็นเจ็ดชื่อแบบนี้เลยนะคะเราจะเป็น น้องจะชื่อว่า นีดี้ลีดี้นะคะทุกคนลีดี้ เอ๊ะ ดีดี้แล้วแต่รักแต่ ดีดี้แล้วจะเป็นน้อง ตายเนาะตาย อันนี้น่าจะเป็นเขาตั้งชื่อว่าบาสกัน ทุกคนไม่อะ โอ้เราลืมอีกแล้วว่าไปไหน ทุกคน อุ้ย sorry ไม่ได้ตั้งใจ อุ้ย ใส่ดีไหมนะ ใส่ดีไหมทุกคนใส่ดีไหม มันกลายเป็นหัวโล้นกลายเป็นคนหัวโล้นเราสามารถกู้คืนกลับมาได้ ต้องไปหากระดาษที่เราจด กระดาษที่เราจด มันมาไม่เลยหนูตีมาพบแค่มา หนึ่งช้ำ บอกเลยนะ กว่าจะได้แต่ละอันคือยากที่สุดแล้วเนอะ จริง 100% เออว่ะ ลืมไปมันอันนี้ไม่ได้แล้ว สวยแล้วเรา โคตรสวยมันสวยมากคือมันไม่ได้แล้วอะ งั้นเราต้องออกไปทำตัว skin ใหม่ แล้วแหละ นี่เราก็เปลี่ยนเป็นตัว skin ผู้ชายเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วคลิปหน้าจะมาสอนเปลี่ยนตัว skin ผู้ชายกันนะ แต่คลิปนี้ขอ เข้าไปใน map เฮเว่นเพื่อจะไปแต่งตัว skin ของผู้ชายกันก่อน ตอนนี้ก็ 16 นาทีแล้ว นี่นะเห็นไหมคน 16 นาทีแล้ว ก็ ต้องดูต่อไปเรื่อยๆนะคะทุกคนขออัดคลิปไว้ก่อนเนาะแบบขอตัดคลิปไปก่อน แล้วก็มาเปลี่ยนตัว skin เราเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ทุกคนมันมีไอ้สองจระเข้นี้นะฮะเฮ้ยอาจจะรักเราก็ได้แต่เราเป็นผู้หญิงนะคะเราไม่ใช่ผู้ชายนะ อย่าเข้าใจกันผิดเนาะไม่ค่อยไป ไม่เห็นมีคนไทยมาเล่นแบบนี้เลย เขาอาจจะไปโรงเรียนแล้วก็ได้นะ แล้วขอเก็บสมุดก่อน ก็จะย้ายไปเล่นแบบอื่นก่อนคลิปนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย